แต่บรรยากาศดีครับมาหาแม่งกินหอกกินรุ่นครับวัยรุ่นอดบ่ได้ทนบ่ไหวครับเพิ่นเห็นได้ละ
เหยียดออกมาไงหลังขี้แทง
กินเลยพี่น้องเลยงามครับ
โอ้
โอ้ย
โห มาเอามาเอามาเอา เอา
โอมก็มี สวัสดีครับสวัสดีตอนที่เที่ยงพี่น้อง <laughs> อ้าวนี่ครับพี่น้องตอนเที่ยงครับพี่หนึ่งพระพี่พระน้องครับขึ้นมาชมโคกจากข้าวครับมันนี่เป็นสีครึมๆนั่นเด้ แต่บรรยากาศดีครับมาหาแม่งกินหอกกินนู่นครับไปรุ่นอดบ่ได้ทนบ่ไหวครับเพิ่นเห็นได้ละ
ลองขุดลองมือ
หู้ละเก้าตัว10ตัว
เข้ามันออกแล้วโอ้โห
20ตัวละว่าละอดบ่เอาไม่ก็ฝงนั่นเด้
ใส่หูใส่ล่ะ
นั่นเด้เห็นแตะปีก นั่นแหม่
ฟงดังมาหนึ่ง โอ
สอ้งตัวตัวนั่นน่ะนั่นเด้
ใส่ล่ะ
นั่นแหม่ยังเงาไหมนั่นแหม่ขาสีฟ้าอยู่นั่นแหม่
เทวะ
นั่นแหม่อาปากเซเวียอยู่นั่นแหม่
เทวะปุ๋ย
นั่นแหม่
ซี่เทเว
อยู่กลางกกไม้แหม่
โอ้ยมุนตัวกัน
ขี้แตกหมด
มึงเจือ
จกเบิ่ง
หูออกเลยไหม
สองตัวแล้วได้นั่น
สองตัวนี้
สอง
เอาหามึงอีกหามันมีอีก
แค่คู
งวดนั้นคนเดียวตั้งแต่ 31
เกี่ยมอยู่ลึกๆพี่ไหม
นั่นแหละหาเบิ่งอีก
หูมันออกไหม
หาเบิ่งขวดอ้อมเบิ่ง
เกี่ยอยู่ซื้อเทเว โอ้ยพูดออกเลยห้อยมันออกเลย
เอาขวดอ้อมเด้มันหามันมี
เจ้
ได้หลายตัวก็เป็นทั้งสั่นละ อ่ะสวัสดีพี่น้องก่อน
บ่ จ้าแม่
บอบ
เอาคือว่าบัวจังซั่น
น้องวันศิลป์อีสานบ้านดงน้อยจ้ะ
บัว
บัวบ่ทันได้สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สานบางหน่อยอันพี่น้องเอ้ยบัดว่าเนาะ อันลงน้ำก็เปียกขึ้นว่าล่ะ
บัดใดคือ คือโน่นก็แห้ง
กินโน่นก็โคกคือว่าล่ะมัน
เป็นนอนหัวโคก
ส่วนนั้นการเว้ากันว่ามื้อนี้เฮาขึ้นโคกขึ้นเราลองหาเบิ่งหาเทียมีได้แมงกินูนได้แมงเงาเนี่ยซั่นดอกพอดีขัวดีแก้วบ่ซั่นดอกมื้อนี้
ทอดแซ่บจังหยังโอ้
เอ้า แซ่บ
นั่น
ไปตำเส้นประกอบอ่อนจะบ่คักเป็นหยังสิไปรุ่น
คักอยู่เด้อเนาะ ตำที่
พูนทางพุ่นไม่ค่อยได้ตั้งว่าควยเดียวได้31ตัว
ได้
ปุ่น
พูน
โอ้มันเป็นเงินตัว
อีหลีเหลวบ่เงิดแล้ว
งวดหน้าเมียนใส่เพียงกัน
เอาจังหวะบางหันมัน
ออกแล้ว
อันเบิ่ง
โชคดีเด้เบอร์ 31
สิโอ้ยฟัง หูที่ขุดเนี่ยมันหูโซโวเหรอเด้
มันเปิดแล้ว
มันเปิดแล้วเด้
ถมถมถม
ผมนี่สิ
ให้มันมา
เอาหน่อย
นะคือพอหูแม่เงาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
หุ่นขึ้นวุ่นพี่น้องเอ้า ลองเบิ่ง ที่ก็ตำหูมันน่าจะแซ่บอยู่เด้อ
ถอดห้วย ถอดห้วยรถดีนี่ว้าวกันคักอยู่ดิ
เอาที่ไรหูแต่พี่รุ่น
จังหวะ
ไปงาม
หูใดเป็นหูไหนเด้อ
เห็น หูใดเป็นหูใดหรอนี่
ปุ่น โอ้ยแห้งดีแต่ว่า
โอ้ยไม่ยังสิเพิ่น
ทวนทวนเลยวะ เอา
เสด็จออกมาไงหลังแห้ง
เอาสู้ไปยังไงมากเลย
โอ้สุดจริง
เอา
สุดอีหลี
ถ้าหากใหม่มีบ่เอานี่เดี๋ยวหู้มันก็ขึ้นบนทางพี่
มา เฮ้ย โอ้ปวกวะ
เห็นบ่ ปวด อ๋อบ่อยู่พี่น้อง
ปวกพี่น้องเอ้ย ตากินไป
ไป ยังสวดมกูมกูคือทุ่งผ่าน
เดี๋ยวจะว่าคือหันได้จริง
ประทังชีวิต
โอ้ยขวดน้ำ
ประทังชีวิตเพียง
ขวดน้ำที่นั่งข้างหน้าเขามีได้
เออโอ
เอาไป้อย่ามาอ้างเถอะ
ย่านยานหิวน้ำก็เลยเอามาเพียหยา
อุตส่าห์ว่าน้ำเย็นดิเตี้ย อุ้ยขวดนี้คือไม่กินเลย
ขวดนี้เติมแบบอิหยังลงไปสิ
อันนี้คือเสาตัวเอิ้นโคนคน
เจ้าพวกไม่วิทย์
โอ้ยซอยยาน
เอาก็อยู่ร้านสัตว์
เป็นทางใดแกน
ได้บ่
โซนโกกดูละสิ
อุปกรณ์
ไม่แกนเสีย
เสียงบ่เข้า
ตัวดิหมดเงาตัวดิ
ดีจ้าแม่น้องไผ่เป็น
ได้หยัง
ได้เทิงแม่เงาได้เทิงกิปอมได้เทิงกินูน
ที่นู่น
ต่อ
3 ปี
ธรรมดาตัว
อันยังเป็น
ก็คือ
3 ปีแล้ว
ห้อง
ที่เรียน
โอ้โหง่าย
ใช้ผาไล่เสียกไล่มูสาดิเถอะ
ตัวนี้ละม่านหมานเด้
จ้าแม่น้องไอจ้ะ ไล่ลูกสา
ได้ไป
นี่ละว่าคุยได้
เอาใส่ขวด
ก็แม่เงาตัวหนึ่ง
เงาตัวหนึ่ง เอาไปตัว
มาสองคนปีน้องก็ดิ
แต่ถ้าเป็นในที่เอากุกดูลงให้ได้ทีเดียวนี่ กุกดูหน่อยด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวงูหนึ่ง
กระบอกละ
อ๋อ แมงเงาเข้ามายังให้แมงอยู่นู่น
เงา
อ้อมโพ่นอยู่สิ
ไปชวนทางคุณต่อห้องเลย
แต่ไปทางมองใดหลายๆไปพูดไหมไอ้กิด
เออเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เออจังไหนจ่าแต่ตัว
จ้า
เออ
คุณว่าพอจิ
พูดว่าพอ
บุญ
พี่น้องเข้าไป
เอาตัวนี้ก่อน เป็นบ้านก็เรียนพุดไปแล้ว
ใส่
มาแม่ลุงรุ่นแม่จับมา
พอแล้วครับพี่น้องบัดนี้ แมงเงาเด้อพี่น้องครับอาหารปลาชั้นยอด
เอาไปใส่คูปุ่นซะ
หลายตัวเด้
จักตัว
ปู
นับเบิ่งกันนะ
ยัง ไม่เงาติ
ว่ามันตัวเก่ามันสิ มันข่อยสับมัน
เอ้า ก็ทับเป็นมูลละวันนั่น
บ่พุ่นตัวใหญ่ๆสิอยู่ใน ตัวบักเอียด
เอา
ก่อนดิน
เอา
พี่น้อง
ว่าได้ตัวเอ็ดเอ็ดเลย
เอาไปใส่คูปุ่น
นี่อยู่นะ
นี่ข่อยเอาข่อยใส่ไม่กินนี่
นี่บ่
นี่บ่
บัวคือเยอะที่นี่
เสียไปได้ควยละ30ตัว
ป้
มือ
งวด
าตัว
ยามเก้า
นั้นเนาะยาเนาะ
เอาเนาะ
งวดนั้นแม่ได้หลายเด้
เอาที่นู่นครูพี่ซะ
เอาอันนี้ไป ฮะ
อบ
เอาทางสีใส่แมงเงา
แมน
เออทางสีใส่แม่
อ๋อง่ายพี่น้อง
นี่กระโตอวบ
สี่ ตัวเงี้ยๆอ้วน ถอดห้อยรถดีเนี่ยโอ้ยปวดปวดเสียบ
ไปเอา เดินทางต่อ
เดี๋ยวมันจะสวย
แดดมานี่ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
งวดนั้นที่โป้มหยา
ย่างกุดปะ
โอ
แมน้
เบิ่งแม่น้องไผ่ครับคนอย่างน้อ
จักสิฮอดบ่ฮอด
เอา
หักมัน
ไม่เงาจี
ยังไม่
ก็คือเลิกแท้
พูดน่ะ เสียงบัวหลด
หอดไป ว้าคือเลิกแท้
พูนฮอดแล้วเด้อบ่ปุ๋ย
อันนี้แนวหนีบปะมี
มากันนะ แย่ไป
นะลุ้นกันพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาคือบ่ได้
เสียงขวกขวกอยู่
หวานเป็นตะยานแต่ เสียงมันเงาเสียงหยัง
เสียงไม่เง่านี่แหละคิดว่า
นะท่านมั่นใจครับ
เจาะอีกก็
กำลังพัวออกเรื่อยๆหูน้อยโพด จับบ่ได้ครับ
เสียมมันน้อย เสียมซื้อมาแต่ ประเทศลาว
โอ้มันธรรมดาต่อกัน
โอ้ นะ
ข้ามประเทศมาเลยตัวนี้
ก็ซ้ำราคาเพิ่นล่ะ
เจ้าบาทก็เสียม
ดวงละ20
จะเป็นเงินเพิ่นจะกีบ
จะกีบบ่
ที่
เอาเงินไทยซื้อ
โอ้
เนี่ยฮอดแล้วเด้
เอาหนีเบาบาน
ฮอดหรือบ่ฮอด โอ้ย
ถือตัวบนเนาะจำงุ่มแหในทะเลตัวนี้ เอา รอสักครู่ครับ
ฮอดบ่น้อพี่น้อง
เอานี่ นี่ฟินวินเลยพี่น้องเลยงามครับ เอาพอได้หูนี่จะสิว่าจังได๋เลย
แม่นบ่ล่ะไปถือเงาไม้ก็ ยุงอยู่ที่ห้อง
เอาขึ้นรีบลงรีบลงแล้ว
หุ่นสิบ่แม่นดีๆติ
งาน
เอา
ฝุ่นลงมาบัวเลย ก็ตลาดกันแล้วเนาะอ่าโคนน้ำเงาใหม่โคนน้ำเงาใหม่
โอ้หมดเกลี้ยง
หมดขั้นกันเป็นไง
เดี๋ยวบอกด้วยพี่น้องเอ้ย
ฝุ่น
อ่านว่าต้นที่
หัวดีเลย
เข้าเงาไม้ที่อีหลีติ เสร็จละเบา
ฝุ่นละไปทางฝุ่นละก่อครัวนี่นี่ ฝุ่น
โอ้เรียบร้อย
ก็ถือ
บ่ถือโอ้แสดงว่าอันเป็นมวยเติบหนึงอยู่ ตัวพ่องาม
พี่น้อง พักลงไป
แม่ก็ซื้อมัน
มีอีกวะ
สกอร์เปียนติ
กอเปลี่ยน
มันเป็นคือเอิ้นซื้อวางซั่นครับ
คือแม่งอด
โอ้ไม่ว่านี่ภาษาอังกฤษตินี่
เออ ตัวแม่งเด้อ
เฮ้ยไป สกอร์เปียนกัน
เอา งูเหล็กหักมันเลย
มันสิเป็นบางลงไปจังซี่ล่ะจ้ะ
บ้าง
บ้างนี่ความหมายวางได้บ่
จกเบิ่ง
มันจะเป็นพึ่งวึงพึ่งวึงลงไป
เป็นบางก็เป็นบางเบิ่งจังซี่ล่ะ
<laughs> บ้างเนาะ
ใส่ละพี่น้อง
บ้างหายไปไหนเลยลูกอยู่ว่าดิเนาะผู้ใหญ่เขาเบิ่ง
ใส่ละ คือว่ามีพี่น้อง จกเบิ่งกันนะ โอ้ยหักไม่ไหล
นั่นดีตัวหนึ่งนั่นดีนั่นดี
ใส่ โอ้ย
หัวเหลี่ยมแม่ๆมาแล้ว นี่มันโตพี่น้อง เดี๋ยวลงไป นะ
นี่ตัวนึงเห็น
เมียนบ่นี่
ไป
ไม่ยัง
หูหยัง
อย่าไปหาจกนะ
จะไปหาจก
อย่าไปจกอย่าไปจก
บอกว่ามันเห็นตัวมันแล้ว
เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเบิ่งคือกันล่ะ ส่วนเงาไม่น้อยออก
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นั่นละ
ไม่
สองแล้วพี่น้องหู้นี่
สอง
เอาคนมึงอีก
ส่วนเหรอเด้
ทุ่นแบบไป
ส่วนไปสัมผัสแล้ว
สุนแสดงว่าสัมผัสสุนชิง
ใช่เหรอ
นี่เด้ สุนนี้กันละ
ไปละ ไปหนึ่งตัวแล้วเด้อทางนี้บ้านี่
หนึ่งตัว
นี่ว่าไปรุ่น
มันสิมีตัวเดียวที่เบา
โอ้ยยาสวาเถอะ
เดี๋ยวสิให้อีกอยู่
อ๋อ
ตัวพองามเนี่ย
ทุ่มทุ่ม
มุนขึ้นของนั่นแหละ เอ้าบ่เขาซับหมอได้เบา
เขาก็จกเนี่ย
โจกยัง โจกว่าเปลี่ยนยังบอกโจกให้
ประเภทโจกอีก
แม่น โอ้ยขี้แตกแล้วพี่น้อง
ขาดคอรอ
แตกเลยขี้แตกเตียน
สามตัวแล้ว มีอีกบ่
เดี๋ยว ขีดแตกละ
ของกูมีตัวเดียวอ่ะ
ขีดแตกนั่นแหละ
มีอีกบ่ สี่ตัวแล้ว
มันก็หัวบ่เอาดอก
เอามันจะย่านแต่ นี่กินนู่นเนี่ยให้เป็นอะไรกัน
นี่คือรุ่นไม่ต้น
นะใหญ่มาขวยไม้เด้อพี่น้องเลย หัวใหญ่ๆโตๆครับหาลุ่นกันมาทีนี้จะโตครับขวยนี่
ตัวโตอยู่แต่ว่า
เอาขึ้นมีแต่มันมีข้อโตอยู่ที
เดี๋ยว นั่น
หนึ่งตัว
หนึ่ง เอาคูมาไกลๆนะ สอง
สองแล้วเด้อพี่น้อง ลงไปแล้วครับสองตัว
สาม
สามตัวมาแล้วครับมาแล้ว นี่อีกวะ นี่อีกวะ สี่ตัว
สี่
มาอีกแล้วครับ สี่ไป
สี่แล้ว
นี่หาวะ
นี่มันตรงนี้แหละมันลมอยู่
หาอีกครับ
ซ้ำหักใหม่กัน
จ้องกันดีครับพี่น้อง
ซี่แล้วมันบ่
แมน
อย่ากระพริบตาได้อพี่น้อง
เที่ยวแรกที่เที่ยวแรกลงสองนะพี่น้อง สี่ตัวแล้วนะครับ
ซี่ละติ
สี่แล้ว มีอีกบ่
สิมีสี่เท่านั้นติ
อ๋อ
ก็มันก็ลมอยู่เด้
ขวยไงแต่ คือขวยไงอยู่
จังว่า เดี๋ยวเด้อ
นะ
สี่ห้า
ห้าตัวลงไปแล้วครับ นี่วะ หาไปแล้วหกตัวลงไปแล้วครับ
หก
เจ็ดตัวมาแล้วครับ
เจ็ด
มา เจ็ดแล้วเด้อพี่น้องเลย
ยังขอคุกเขา
สีเงาสีง่ายๆสี โคเล่โคเล่ใช่ไหม
เจ็ดแล้วแมันบ่
แปดตัว
แปด
มาแล้วครับ แก่แล้วเด้อพี่น้อง นับต่อกันครับ9ตัว มาแล้วครับ ด้านหน้าด้านในเด้อพี่น้อง10ตัว มาแล้วครับ ซ้ายขวาขวาซ้าย นับต่อยกันพี่น้อง
10แล้วแม่นบ่
10ตัวแล้วเด้อ หาเบิ่งอีก นี่อีกบ่ลมบ่
สิมีอยู่มันลมอยู่ทาง10แล้วแม่นบ่
10แล้ว11ตัว มาแล้วครับ
มันลมอยู่
นี่วะนี่วะ11แล้วเด้อพี่น้อง นั่นนี่12ตัว มาแล้วครับ13ตัวมาแล้วครับ เอาอีกวะ
มันลมอยู่
13แล้วเด้อพี่น้อง13แล้ว13แล้ว13แล้วเอาหัวมันอีก จ้องใส่กันครับ13มาได้ไฟรุ่น
หืม
13ตัวแล้ว
เดี๋ยว มันประมาณเด้อ
โอ้ยบอกมากระคักนะเด้อ
โอ้โห ถึง15วะ
จากมันก็ได้13 จะเก่ากับวันหอดละ13
เดี๋ยว
จะกอเปลี่ยนแต่ทางไว้ แต่มันกัดเจ้าของต่อเจ้าของ
ตัว เอาเขียวกันเลยจีเลยเนี่ย
โอ้ยจั่วเลยเหรอ
แน่นอนครับว่า
อ่ะเป็นหยังล่ะ
14
14
จัดไป
14มุ่นว่าเด้อเนาะ
14เด้อพี่น้อง จะพ่อ20บ่รุ่นซอยกันครับ
15ก็มุ่นอยู่ว่า
ดึงออกสักเดียว
เออ
จับโจ้ยแม่มือไอ้ว่าบ่ได้เฮ็ดติ
ตอนนั้น บ่ 14ละติ
นี่
โอ้หอนเด้อดอกสิกกเรา ไปตั้งที่ก่อน
14 เท่านั้นติฮะ
จักว่า
เอามันหมานเด้อมันหมานเด้อ
14
14ล่ะ
โอ้
บ่ฮอด15จ่อย
อันละหลายตัวไปรุ่นไปผู้ยุ
บ่มันคนอีบ่ถึงเด้อนี่
14แล้ว
14ตัวครับ
ควายนี่
หวยนี่เด้อพี่น้อง
มาควายนี่ล่ะ
มุ่น3ครับ นี่ มาเบิ้งขวยนี่อีกครับ
มีบ่เนี่ย
รุ่นกันใกล้ๆกันอันนี้มันสีแมนอยู่บ่
อันนี้แม่น
บ่แมน นี่ขวยลักษณะมันสิเป็นอุญุอาญาจังซี่ครับนี่
ค่อยขี้เหนียว
นี่พี่น้อง
อยู่น้ำต้นไม้
ลุ้นกันอีกครับดูกันยาวๆดูกันใจๆไปเลยครับ
อันเฮา
ก็สิว่าตัวกันสันดอกว่า
คลิปก้อนที่ว่าได้31ตัวแต่ตัวพี่ตัวน้องและถอนนับได้27เอาบางเทียมันก็ขึ้นมาเทียละ3แม่
เทียสามเทียละสอง
เทียละ 2 จังซี่นะ
หยุมขึ้นมาพร้อม
ก็เลยอัน นับใส่กันไปเลยเลยจังซี่
หูนี่มันเป็นหูสวอเด้มันจะอยู่มันเป็นหูเปิด
เจ้
แม่นมันไปเที่ยวกันมันแล้วบ่
แต่ว่าก็ลงไปทางไปก็อันอยู่เด้
เจ
แม่น
นี่บ่
นั่นนั่นมันตุนหยดๆอยู่
นี่ตียุดๆตียุดๆแล้วมันยังตีพี่น้อง เบิ่งเด้อ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เอาขวดแรกก็ขวดที่สองครับหนึ่งตัวมาแล้วเด้อ
สอง
สองตัวมาแล้วเด้อ
ได้บ่ยา
ได้บ่ แต่ยักตัวทางนี่
15
ว่าชั่วที่แน่นอนแต่ว่าดีใจแต่สูงไล่งูสานะครับว่า
เพื่อน
ส่งมัน
หวยเดียวสิยา
ส่งมันเอง
หวยเดียว15สิ
ก๋วยเดียว15 ตัว
โอ้นั่นดี
ไล่สถิติยาบ่ได้เด้14
สาม
3ตัวนี้
สามแล้วพี่น้อง สามแล้วสามแล้ว
แม่น้องไอ้ไปทางใด
จักนั่นดีสี่แล้ว
หัวบ่มี
มันไม่ตะไห้
หัวเสีย
ไม่ตะยานแต่ไอ้ที่นู่นนั่นเป็นหัวเสีย
หัวเสีย เท่าใดแล้ววะหั่น
มาหันซี่ไป
จักว่า
หาแล้ว เอาอันนี้ดากเสีย หาตัวเราด้วยพี่น้อง นี่วะ นี่วะ ดูกันยาวๆดูกันจ่าๆเลยพี่น้อง
นี่เด้
หัวก็เด้อพี่น้อง หกแล้วหกแล้ว นี่อีกวะ นี่อีกวะเนี่ย
นี่
เจ็ดตัวแล้วพี่น้อง เจ็ดแล้ว
แล้ว
นี่วะ นี่งามครับ
มีบ่
โอ้ยไปหากันหมดต้น
โอ้โหจะเก่านี่เป็นซุ่มเด่น
เอ้ไอ้ น้องนุ่งนี่น้ำกันหมดเอ้แต่ละไปว่า
ขันจะเก่าติ คือมันส่วนกันไปหาเหรียญเที่ยวแล้วบ่
พูนอีหูหนึ่งทาง
หัวมือ
งาน อยู่บ่ห้องพากันไปเบิ่งบุญของไฟเพิ่นแล้วสิ
จังหวะติ
โอ้ปวก
เข้าไปใกล้บ่ได้เด้อ บังไฟซุมื้อนี้บังไฟไงแตกเบิดพี่น้องเอ้ย ไปใช้กันลำบาก
อากาศมันร้อนเนาะ
อยู่กุดว่าก็แตกพ่อกุดว่าขึ้นหน้าเราก็แตกพ่อหน้าเราฮะไปทางพี่เนี่ย
กุดว่าก็แตกสิ
แตกมี10 ล้านแตก
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
สร้างแดงก็หัวยิงอีกแล้ว
โอเค
โอ้ยโอ้ยน้ำ
ถ้าอยู่สร้างแดงเกาหัวสร้างดำนี่ยิ้มมาเนาะ
เชื่อ
อากาศมันคือเขา ยิงประซิวมันสูงเหนือมันห่อน
ว้าเอาโอ้ย
ว้า เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
นี่แต่หยุดบึบรถเราก็ตกใจว่าไงเว้ย
เนาะ เฮ้ย
เอา ว่าเห็นไปรุ่นเปิดกระตื่นก็เป็นยัง อยู่น้ำ
เดี๋ยวเอาซิลิคอนมาเอาดิซิลิคอน
ไว้ใจกันเมื่อไรแต่เรียนที่จากกันอย่างเดียวแต่พี่น้องเลย
บ่ปุ๋ยกับจานไปรุ่นไปรุ่นตื่นบ่ไปรุ่นเว้ย้
โอ ยมันกระตูนเนาะก็ยังสิพุ่งออกมานี่แหม
แม่น ก็คือว่ามันบ่เป็นสีเนาะ
งานไปแล้ว
ไปแล้ว
มาเอา ตกใจแม่เงาตัวนี้
เฮียแตก
จัก อย่าพากันเรียนเขาเลยไปเห็นแม่เงานี่
บุบบับเลยเว้ยว่ามันคือยังสิผงดงขึ้น เป็นสิ่งแปลกปลอมนี่ไหม
งามตัวละเนาะ
แม่น
ไม่ยัง
งามมีเหล่าคนมันบ่งามเด้
เฮ้ยเด็กต่อไปเมื่อกี้เลย
ลงบ้านไว้หุ่นแล้ว เอาโหพี่
เอาเอาเอา
เอา
เอา
เอาเอาเอา
อย่าเขาไปในหัวกางเกงเด้อเขาบ่สูเด้อ
เดี๋ยวเรา
ขาผ่า
ไปทางไหนล่ะ
เขาในหัวกางเกงอันเอาไล่ออกเลยที่แต่ว่าสองอันมันบ่ออกแง่มันน่ะ ดึงข้างหนึ่งสีออกค่อนข้างที่ว่าหายก็ยังสิ
มันก็สิเข้าขาผ่า
อยู่บ่เป็นหยังสิติ
เออ แม่กินนู่นหลายไว้ตัวละ
ใช่อยู่
สนาดสองขวยนี่อร่อยจังน้อยครับพี่น้องก็ได้อยู่ได้กินแล้วล่ะข้าวบัน พี่น้อง จะมีป่ะพี่รุ่นแม่เงา
ไม่ยัง ไม่เอาบ่นั่นไม่เอางานพะโล้มันเด้
ห้องกล้าคือหดก้อนนี่บ่ติ
อ๋อ
เสียงหยังคือดังบอกๆซั่น
จากเสียงนกขอดที่ไสบ่
ก็บอกบอกคือเสียงน้ำมัน นั่น
ยังน้ำให้หนูเห็นบ่
โอ้โห
เฮ
โอ้
้
โห มาเอามาเอามาเอา
ยว่าจะ
โอ้ยตัวด้วยกันอยู่เรื่อยเว้ย
ปลอดรีบๆออกมาละว่า
อย่าเล่าคนใจไว้หันจังได๋
นี่
อ๋อ
เอา
เอาไว้หันละ
จะไม่งงย้อนที่คนเดียว
พูดพี่น้อง
ผมจะก่อน
ปักเน้น ตัวละตัวสองตัวพี่น้อง ก็ได้ขวดได้แก้วเลยเด้อพี่น้องเลย
กรอบโคตรรสดี
งาน
โอ้ยมันแก่แห้งพี่น้องเลย
อาหารปลาเนาะ บ่กินแต่ฤาษีเพิ่นว่า แต่ว่าโกนหนวดออกว่าเนี่ย
อาที่เอาคือว่าภาษาที่
<laughs> ฮะรอเบิ่งเรื่อยๆครับ
สุดเลยสิริพร
ขึ้นบนกัน อ๋อ
ไป เลียนออกแค่นี้
จากกันนี้ก็จากก็ไปรุ่นเลยบ่
พี่น้อง
เลียนออกแค่ตัว
ปุ๋ยอะไร
เอา
นี้
บนไป
เลียนออกแปลว เลียนออกแปลวเลย
ยังเรียนออกเปลว
นี่แล้ว
โอ้ยยังไม่สิเรียนออกเปลวเลย
แม่เงาตัวนี้ล่ะ
บ่เป็นกระป๋อมกับเนี่ย
ระวังดีๆตัว
โอ้เรียนออกเปลว เรียนออกมาเอาหมดละ
คุณ
ก็ได้ไปกิน
สองหูวะ หูนึงนี่กินอยู่ใส่คุณ
นี่เหินเอา
อ่า ไปแล้วโอโหลดโอโหลดไปแล้ว
แต่น้อยก็อัด
หูนี่ว่าอยู่ดอกอยู่หูพี่ละ
น้อยก็อัดก็
มันโง่เลยเป็นตี
เอาอย่าบอกด้วยว่าสุด
อัดเอา
เราปุ๋ยตัว มูมาขุดบ่
ปูนปูนไปแล้วนั่นแล้วเห็นแล้ว
ถึงแล้ว
นานนาน
เท่ไป
นี
แม่ประทา
่
กินก้อนนั่นเอาหมดบ่เท่หรือบ่จากเลยดิ
นี่
จัดจังไดจัดข่อยเสื่อมเสียมหม้อแล้ว
เดี๋ยวมอเอาเลยเตี้ย
เอาคือว่าเอา
จัดเสียมหม้อแล้วจัดข่อยเสียม
เดี๋ยวล่ะ
จาดเป็นน้ำจาดดอก ตรงนอกนี่พี่น้อง เห็นปะ
เพิ่นจัดเพิ่นว่าสิเมียเพิ่นนั่นเต้นกวาดตีเขาเข้าไปกวนตีเขาลิ้นตีไงล่ะ
ดำเสียมเลย
ตัวก็ตัวบ่ดำเทียมหมอเอาหมอเอา
ดำเสียมเลย
เพิ่นสิจัดให้เมียเพิ่นกวาด
เห็นบ่ใน
ใจคือว่าสองหูหูหนึ่งอยู่ใส่
นั่นละมันก็แย่ใส่ผัวสั่นละ
โอ้ยเขาก็เอิ้นหูเดียวเท่านั้นล่ะเอาไปมันมีฟ้าเสีย
ไป
แม่บ่เป็นเสียเลย
หาหูไปหาหูที่ได้จาดกันมันปะ
เป็นเสียเลยโอ้
คืออยู่พี่รุ่น
ที่เดี๋ยวใจว่าเหรียญอย่าง
เออหมดหมดหมด
เดี๋ยวขอไปเบิ่งตอนนี้นะจะมีเหตุต่อ
โอ้ยหมด
ไป
มันจะหมดมันจะหมด
เห็นบ่
แม่น
แม่น
นี่สิแล้วที่ได้ไปเรื่อยๆนี่สิแล้ว
บ่ได้จัดกันเลือกเขียน
ไม่จาดดอก
เอาเยินเบ้าปุ๋ยอยู่ดอกยันเบ้าปุ๋ยจัด มาที่เรื่อง คือโจทย์ทุกคนไหม
ก็ยังสิลูกเรียนที่จากกันอย่างเดียวเลย ไปแม่อันแม่น้องไฟบอกไปกองต้นยังไห้
กองยัง
จากแค่
ปักเดียวสินะ
ตะปลายติวติวไปแบบไปพุ่น
เป็นหยัง หยังกะ
จากตาฟังตัวกับว่าได้ฟัง
เจ้าปุ๋ยมากที่มีทีวีคำเดียวจบเลย
ไปเบิ่งไอ้แม่นั่น ข้อเสียหอยยุงาเข้าตอกตอนตอกตอนละจี มันดีดขึ้น
เป็นหยังพักเดียวสิ ต้องมาแดง จะคว้างมาใส่ใส่
เอาไปสิฟ้องใส่ใส่
ฮะ
เดี๋ยว
เอา
โอ้คือมีน้ำหน่อยถึง
เอารถเต้าสิควรนะ
ยามันเป็นไข่เดียว
เร็ว โอ้โอ้
เอา
เอาไปเด้อ
เออ สัน เออ
โอ้มีแต่ไข่ผัก บ่คือบ่คือออกมาออกมา ออกมาพี่น้องไข่ผักไข่ผัก
โอ้มีแต่ใครฝาก มาถอยทับ
ไข่ผักไข่ผัก
ไป
ไข่ผักสิ
น้ำมันบ่ได้ยาก
ไปต่อ
น้ำกับปีแมง
พี่น้องเอ้ย ยังไม่รุ่นต้มยัง
ป้าดนั่งไงแท้
บ่หมดแดงว่าน้ำน้อยไข่มันบ่ได้ไต่หนีดอกหมดโตมันบุดดอกไต่หนีซั่นดอกมัน โอ้ยบ่ได้ หวานนี่มาที่โศกอยู่ที่โขกนี่เรา
เห็นแตาฟ้าก็ดีใจทีเลย
เห็นแต่ฟ้ากับว่าคนท้องว่างตึง
พี่น้อง มาทางที่ โอ้ยล่าซื่อๆเนี่ย
ฮะ
ก้นหันนั่นเป็นขวยหนึ่งบ่
ไป
นั่นน่ะ มาแม่ยา นี่แม่ขวยหนึ่งอุญอยู่น่ะ กบบังไงเออกบบังไง ขวยบังไง
หลายขวย
ว่ากินนู่นใหญ่ตัวนี้เนี่ย
กินนู่นใหญ่
กินนู่นแดงตัวนี้
ขวยใหญ่ๆ กินนู่นแดงแล้วอันก็มีโตหนึ่งแล้วอันก็มีสองโตตัวใหญ่ๆพี่น้อง
กินนู่นแดง
เนี่ย ตัวใหญ่ทั้งตัวน้อย
กินนู่นใหญ่อันนี้กล้วยกินนู่นใหญ่
อันนี้สิแม่นมีตัวเดียว
กินนู่นแดง
กินนู่นแดงอันนี้ กินนู่นแดง โอ้กินนู่นใหญ่
กินนู่นใหญ่กินนู่นแดง
กินนู่นใหญ่มีตัวเดียวมันมีหลายตัวขึ้น
มันนั่นจักหน่อยมันจังสิมีอยู่สองตัว
แล้วอันก็สองอยู่หยาพอ
แมนมันจิเข้าไปอยู่น้ำกันแล้วมันก็ไข่ตัว
อันก็ตัวเดียว น่ะพี่น้อง
ถึงไป
โตเดียวพุ่น
นั่นไข่เลยเด้นั่นเอาไว้เกินทางนั้นนี่พี่น้องเบิ่งเต็มท้องเลย
เอ้ย พุ่น เดี๋ยวเบิ่งในโคบ่
เบิ่ง
ก็
ทางนี้ได้หยัง
ลองกล้วยก็มีสองลองกล้วยก็มีตัวเดียวพี่น้อง
ไข่มดแดง ไข่ผักพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆจังซี่มีตัวเดียว ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวละเฮาไป
มีตัวที่
อ่ะพี่น้อง
โอ้ออกมาแล้วพี่น้อง
พี่นู่น
กินนู่น
โอ้ โอมก็มี
โอ้ ที่โฟมไอ้กินนู่น
อ๋อโคน โคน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 
นี่
โคนเออ
เนาะหมดแล้ว
โคน
เราก็ไปเก็บเห็ดก่อน
โอ้หอน
ไปสิไปออกเสียไม่อยู่
หมดกระยอง
โคนหลายตัวอยู่ดอกเว้ย
หมดกระยองพ่อยก
เสียไหม
<laughs> ยกหมดพี่น้อง
แม่กินนู่นทั้งแม่เงา
เสียไม่ไปหา
แม่หยังนี่
ทั้งแมงเง่าทั้งแมงกินนู่น
แม่หยังนี่อยากเทน้ำหมู
กินนู่น
จักตัว
บ่ทันเหมิด
ตัวเดียวหมด
เจ้ อ๋อ
โอ้หมดยองหัว
ก็จะได้กินอยู่ดอก
ไปตำแก้วเลยบ่ได้ของที่แม่งกันกินนู่นมื้อนี้นะ
ได้เห็นแล้ว
ตำได้
กินนู่นแดง
แม่น
ตำแบบบ่
ตำดิบเลยก็ได้ได้
ตำดิบเลยแหม
ตำดิบใส่บักกอกอ่อนบ่
ตำหลายเจียแล้ว
แม่น
ที่พอเราอยาก
ตำใส่บุกกอกดิบนี่แซ่บบ่ดีดิกับทอดมันเงานี่
พอแล้วกิน
คักกว่าหยังนี่เนาะ
ปีกแกะอันขาแกะหยังแล้วก็ตำเลย
อืม
อืม
ถือว่าดิ
มันกินใบไม้
โอ้
สมหนสมควรอยู่
แซ่บพี่น้อง
เออก็สิกินใหม่ๆอ่ะสิกินหัวน็อตมันก็บ่กินแล้วเนาะ
พี่น้อง
เป็นสมุนไพรเป็น
อีกแล้ว
กินวัวนอนก็ยังบ่ได้เลยติ
อืม
เอาเนี่ยก็ ขอบคุณ FC สุหมองสุบ้านแล้วครับมื้อนี้พอยีรุ่นพาชวนกันกับทีมงานกันมาหาขุดแมงเงาขุดอัน ที่นู่นก็ได้พ่อได้ขวดได้แก้วอยู่ครับนี่
หลายเติบอยู่
สมควรสมควรอยู่
บ่แม่นแม่
หลายเติบอยู่
อืม
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเที่ยงนี้มื้อนี้พอรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
จ้า
บ